กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพกับผมพันเอกยุทธกรวงเวียน ตามที่ทางท่านผู้ชี้แจงท่านรองปลัดกระทรวงการคลังได้มานำเสนอและทาง คณะกรรมาธิการเศรษฐกิจ ซึ่งได้ของวุฒิสภาได้ศึกษาล่วงหน้าไว้แล้วก็ผมมีข้อสังเกตเพิ่มเติม บางประเด็นครับผม กรณีที่ฐานข้อมูลผู้มีรายได้น้อย เท่าที่ ปรากฏ 14.6 ล้านคนในเอกสารครับ ผมมีข้อสังเกตว่าปัจจุบันนี้ จะมีการลงทะเบียนผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไปตามองค์กรปกครองท้องถิ่นส่วนต่างๆและเท่าที่ปรากฏใน กองทุนฉบับนี้บอกว่าอายุ 18 ปีขึ้นไปรายได้ 30,000 ไม่เกิน 100,000 บาท ผมจึงมีตั้งข้อสังเกตว่าถ้า รวมทั้ง ผู้ที่มีอายุ 60 ปีที่ได้รับเงินสูงอายุ จะมี ส่วนถ้าเขามีรายได้ไม่ถึง 30,000 ถ้าเอาข้อมูล ส่วนนี้ มาเพิ่มเติมอาจจะได้ตัวเลขที่เป็นจริงนะครับผู้ที่รับรัฐสวัสดิการส่วนนี้ และอีกประเด็นหนึ่ง สำหรับบัตรสวัสดิการที่ใช้ในการบริโภค ผมอยาก ตั้งข้อสังเกตไว้ว่านอกจากร้านธงฟ้า ที่เข้าร่วมโครงการแล้วอยากให้ผู้ประกอบการที่เป็นเอกชน ได้เข้าร่วมโครงการมากขึ้นเพื่อจะได้มีการใช้จ่าย สะดวกสำหรับผู้ได้รับบัตรครับขอบคุณครับผม